กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาลองเล่นอินุอาราชิกันดูนะครับ มัน ปรับมาใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะเล่นดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่า สวยละ เราเจอนิกะ3ตัวเลย นะครับ ก็ด่านเรามาเล่นอยู่ในมาริฟอร์ดนะครับ เรามาเจอด่านมาริฟอร์ด ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเนาะ ที่เล่นเกมนะฮะ โอ้โห น่ากลัวจัดเลย ทีมโน้นนะครับ แต่ว่า ไดโยเรามีโรเจอร์น่าจะพอฆ่าได้นะ ถ้าติดบูทนะครับ แต่ดูด้วยกันว่า จะได้ดีแค่ไหน ตีเดินไม่ได้นะครับตอนนี้ เดินปกติเลยดีกว่า คิงมาตรงกลางละ เขาเข้ากลางกัน2ตัวเลยอะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา รอ ปึ๊บเปี้ยงเฮ้ยไม่โดน ปึ๊บ เล็งยาก ปึ๊บ สวยอ้าว เอาใหม่ครับเอาใหม่ เมื่อกี้ผมตายได้ไงวะเน็ตไม่ดี3 2 1 เปี้ยง ไม่โดนนี่ครับ ยึดธงก่อนแล้วกันครับช่วยเพื่อนก่อนยึดก่อน เล่นดีมากตัวนี้ คิงตัวนี้ เปี้ยง ยึดธงไปครับ 3 2 1 โอเค เรียบร้อยครับคิงตาย จะเก็บเลือดอีกอะ เกือบไปละชินโอ้ย โห ดีนะมีเลือดเหลือหนึ่งปึ๊บ เอื้อ เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้ว ถอยก่อนครับ เราฆ่าเขาไม่ได้แน่นอนอ่ะ ให้เพื่อนกันธงแบบเดี๋ยวเรารอแป๊บนึง รอ skill ก่อน สวยสวยสวย ปึ๊บ เอาไม่โดนใครเลย ปึ๊บวิต้าใจเย็นสวยครับ ยึดเลย เอื้อ ผมเล่นหมาไม่เป็น <laughs> จริงครับ สวย เรียบร้อยชนะแล้ว ต้องชนะแล้ว ปึ๊บ ออกไปออกไป ไม่ยึดไม่ยึด สวยเพื่อนสวย ไม่ให้ยึดไม่ยึด สวยครับสวย เกือบตาย ดีดออกไปดีดออกไป เรียบร้อย เหนื่อย โอ้เฟตโตเล่นดีมากมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูสกอร์กันแป๊บนึง 71 ไอ้ คาตาคุริเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะในมุมผมอะ ฆ่าเราฆ่าไม่ได้เลยนะครับยึดธงไป2ธง โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่2กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเกมที่2ก็ไม่อยู่มารินฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นหมาไม่เป็นวะชิบหายละ <laughs> โอเคครับรอบนี้เราไม่เจอ ฟี่ EX นะครับ ฝั่งเรามีคิงด้วยนะแล้วก็ ฝั่งนู้นมีฟี่เหลืองเนี่ยแหละนี่แหละไอตัวนี้แหละ ตัวน่ากลัว เดี๋ยวเราดูนะครับฝั่งนู้นหยิบตัวอะไรมาบ้าง ฝั่งเราเรียกว่าเวล82คนนะครับมีกราฟด้วย กราฟนี้น่าสนใจนะครับแต่ผมก็ยังไม่เวล80อะผม70อยู่ ตัวที่น่าสนใจที่ปรับมาผมมองว่าจะมี2ตัวมีกราฟกับ คาตาคุริ นะครับคาตาคุริแดงอะ ไม่ใช่คาตาคุริเขียวนะ ไปครับ เข้าธงที่เราเคยเข้าปกติ มันดูแบบว่า skill มันดูแบบ ยากๆเนี่ยไม่รู้โดนยากๆ skill หนึ่งอะ ดูแคบแคบ ดูดิมันแคบมากเลย ตายครับหนึ่ง แล้วก็ S หมัดเอสวิ่งเขียวนี่ก็ปรับมาใหม่ ใช่ไหม เว้ย เปี้ยงโดนปะ ไม่รู้ เฮ้ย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 ห้ามห้ามผม ใจเย็น เอื้อ โอเคครับมาเอาใหม่ โดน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 แล้วโดนแล้วโดนครั้งแรกเลย อีกที มาดิเอา ปึ๊บ เอ้ยแย่ละตายก่อนสวย อ้าว เอาตัววิ่งมาเลยกัน นะครับ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ ยิงมาครับ โดฟาโล ตายละ ไม่อยู่ด้วยหรอก ขอยึดธงแป๊บ หวังพึ่งแค่เพื่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนด่าหัว มันเหลือนาทีหน่อยๆนะครับ เปี้ยงออกไปออกไปไกลๆ อุ้ยไม่ออกไม่ออกไม่กระเด็น ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอหมอนี่ ตีแบบ ตัน เรียบร้อยมึนละ เปี้ยง อุ้ยยึดไม่ได้ยึดไม่ได้เขาอยู่ในธง โอ้ยเจ็บ พึบพึบพึบเรียบร้อยตายหนึ่ง ไปครับยึดธง ตีธงแล้ว ขอทันเถอะสวย ชนะอีกหนึ่งเกม <laughs> โคตรลุ้น เฮ้ย เรา MVP ว่ะ เฮ้ยเกิดเป็นไปได้ เป็นไง คนมันเก่งกันเนาะ <laughs> ขิงอีกอะเฮ้ย ฆ่าไป2ตัวนะครับแล้วก็ยึดธงไป2ธง เพื่อนยึดไปทั้ง5ธงเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่3กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเกมที่3ก็ไปอยู่มารินฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ผมมองว่า skill 1โดนยากมากๆอุ้ยฝั่งนู้นมีฟี่รอเอ้ยคิดรอด้วยแย่ละ มีโซโลมีฟี่เหลือง มีบาแมนมี ใครวะ แชง ปิมเล็ด <laughs> นึกนานนานเลย ฝั่งเราเวล103เลยนะ ฝั่งโน้น เอ้ยโซโลไม่ถึง80มาดิ <laughs> เราเก่งกับคนไม่80นี่แหละ แต่เราก็เพิ่ง83เองนะ จะเก่งด้วยจริงเลยฝั่งนู้น EX เชียวนะ เดี๋ยวยืดให้เพื่อนไปเลย ไปตรงกลางนู้น ปึ๊บปึ๊บโอ้โหปีเหลืองต่อยยับเยิน โซโล ตาย ปึ๊บโดน อุ้ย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  อุ้ยคิดไอ หมอนี่ เอาตัวนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับตายหนึ่ง ตายเพื่อนตายนะเพื่อนตีตาย ไม่ใช่ผม ถอยก่อน เอื้อ ไปเอาใหม่ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้านิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่ว่าผมหันไปทางอื่นแล้วแหละ ก็ยังโดนอยู่นะ แต่ว่าโดนยากนิดนึงนะผมว่ารัศมีมันแคบ อ้าว เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ไปโดนอะไรตายก็ไม่รู้ อยู่ๆก็วูบไปเลยงงเลย เรียบร้อย อุ้ย โคตรแรง แรงเกินไปแล้วเพื่อน นาย มาช่วยเยอะแล้วเพื่อน เดี๋ยวเขาโดดมาตาย เอ้ยไม่ใช่โดดเดี๋ยวเขาสาดมาตาย แคบเดี๋ยวอุ๊ย นิดเดียว รีเฟกวัยรุ่นผม เกือบไปแล้ว เปี้ยงอ้าว ครับ <laughs> ตัวนี้ไปเลย โอ้ติ๊ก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 ไม่ถึงติ๊กไม่ถึงสักที โอ้ย ยึดก่อนเร็ว ฮึบ เปี้ยง เอาไว้ ตายเรียบร้อยเกมสุดท้ายแพ้โอ้จบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะ ให้ใครดี ไม่รู้แล้วแต่ จะสะดวกแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันดีกว่าฆ่าไป1คนนะครับแล้วก็ยึดธงไป1ธง โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมมองว่า ปรับมาแล้วจริงๆหรอ คือ ผมยังรู้สึกว่ามันแคบอยู่นะครับ มัน ไม่รู้ว่ามันปรับตรงไหนบ้างนะ แป๊บหนึ่งผมเข้าไปหาตัวมันก่อน ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันปรับตรงไหนบ้างนะครับ แต่ผมมองว่า skill 1เนี่ยยัง โดนยากอยู่นะ แคบ แล้วก็มี skill มันแคบนะครับ skill 2ก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ มันก็กลางๆนะครับ โอเคครับก็สำหรับตัวละครตัวนี้ เล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่า ถ้าไปเจอไอ้พวกบ้าพลังอ่ะ ก็สู้ยากอยู่ดีอ่ะ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ